ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะผมตั้มจากช่อง Miharu Likun นะครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ได้อยู่
ไม่นะ
ไม่ตอนมาพูดอยู่ซันเลมันขึ้นคอไง
ก็ แต่ไกลผู้ใหญ่คนเดิมนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตั้มจากช่อง Miharu Likun นะ
ก็ครับผมแบนนะครับจากช่องแบตุเซมไป
สวัสดีค่ะชาลีนนะคะจากค่ายเอลิชาค่ะ
สวัสดีครับผมดิบอสซี่จากช่อง MDVX ครับผม
สวัสดีค่ะชื่อจุ๊บโลว่านะคะเรียกจุ๊บก็ได้นะคะ
เวลานะคะ MarinTera เป็นแม่มดที่กำลังออกตามหาความทรงจำของตัวเองจากบ้านมิลิปีไลนะคะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะชื่อทาคิคุโมนะคะ
โอเคผมขอบอกทุกคนก่อนนะว่าเกมแรกนี้เป็น map ชิวๆนะครับก็ยังเตะต่อแล้วก็แต่ว่าเราจะมาเล่น Uno กัน
เอ๊ะ
Uno ฉบับ Party Animal
ใช่ Uno ฉบับ Party Animal
เอ๊ะ
บอกก่อนเลยว่า
ซึ่งที่นี่จะเรียกว่า Uno Animal
ใช่
ใช่ซึ่งมันก็คือการเล่นแบบ Uno ธรรมดาเลย
ใช่ก็คือแบบนี้เป็นแบบ
มีอะไรพิเศษ
เป็นแบบสบายๆเลยครับแบบสบายๆ
เอา
ยา
เราก็จะทำสังเวียนกันสองคนตรงนี้ไม่ได้
มาถึงใส่นัว
คนจ๋าฉันติดเคิร์ด
ใส่นัว
หมาทำอะไรฮะไม่นะ
ไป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 
แล้วเคลียร์กันนอกร้านดีกว่ามา
ไปดีกว่า
มีคนเกมแคสมีคนเกมแคสทุกคนเคลียร์กันนอกร้าน
ใครเกมแคสอ่ะ
โดนมือที่สาม
มาดิมาดิกูจังมาดิมาดิมาดิเลย
เฮ้ยก็แย่งคุณกูไปได้ยังไง
มาดิ
แย่งคุณกูไปได้ยังไง
มาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บจังไปผม
คุณลูกค้ามาทำไมครับ คุณลูกค้าครับใจเย็นครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าขอความแล้วสวัสดีครับคุณลูกค้ามีอะไรช่วยไหมครับ
อย่าได้
ยูนิคอร์นเหรอ ยูนิคอร์นเหรอ
นะตั้ม
อะไรเนี่ยจุ๊บ คุณจุ๊บทำอย่างนี้ไม่ได้คุณจุ๊บคุณจุ๊บ
ร้านไม่ต้อนรับ
ร้านไม่ต้อน
ร้านไม่ต้อนแล้วแต่ผมเข้าไปแล้ว
คุณลูกค้าอยากได้อะไรไหมครับ
มานี่มา
โอ้
มานี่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 มา มานี่มา
คุณลูกค้าใจเย็นคุณลูกค้า
จุ๊บจังมา
คุณลูกค้าใจ
มานี่ ไปไหนโอ้ย
ไปไหน
เหนื่อย อยเหนื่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 อยผมขอนมขวดหนึ่งครับผมจิกนะดื่มละไปดีกว่าจิกละ จิกละไม่มีตังค์จ่ายนะครับผมบอกไว้ก่อนผมไม่มีตังค์จ่ายนะ
ใจเย็นนะ
ไม่มีตังค์จ่ายครับไม่มีตังค์จ่าย ไม่มีตังค์จ่าย โอ้ยเมาเมาอ๋อหมัดเมาอ๋อหมัดเมาหมัดเมาหมัดเมา
มีอะไรให้ช่วยไหมครับคุณลูกค้า
หมัดเมาหมัดเมาหมัดเมา
เป้าครับคุณลูกค้า
หมัดเมา หมัดเมาหมัดเมาหมัดเมาเมาครับเมาหมัดเมา
โอ้ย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 คุณมาลี
หมัดเมา เมาเอาหายเมาเลยเนี่ย
คุณมาลี
ไอ้ตรงโต๊ะเลยครับ
ไม่อยู่บนโต๊ะเลยมาดิ
มานั่งครับนั่งกด F นะนั่งกด F นะนั่งกด F
ช่วยลง
กด F ครับ
คุณลูกค้าลงหน่อย ช่วยลงหน่อยครับคุณลูกค้าคุณลูกค้านั่งอยู่ตอนนี้นะครับ
นั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งจัวครับแจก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 
วันนี้โดนลูกค้าแกงแน่เลย
แจกแจกแจกครับ
เกมนี้เล่นกันแบบสบายๆ
นั่นไง
นั่นแหละอันนั้นคือการกาชา
ได้กล้วยจริงด้วย ใครได้กล้วยนะ
วันนั้นน่ะ
คือใครถ้าใครจั่วได้กล้วยนะคนนั้นจะได้การ์ดเพิ่มนะ
อ๋อ เบื่อสีม่วงอ่ะเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อย
เปลี่ยนสี
ไม่ทำสุขภาพพวกหนูเลย
โอเคเอาไป
คุณฟอก คุณฟอก
อย่า
ผมขอโทษ
โคลง
ผมขอโทษ
เบสพี่ทำอะไรให้แก
เอ้าคนย้อนกลับ
เฮ้ยย้อน
I can do some shit
What the hell
เอากล้วยไปอีก
กล้วยกล้วย
โอ้ยสองใบแล้วนะ
อย่างนี้มันต้องหันซ้าย
ระเบิดอันนี้ต้องรีบจวดนะครับต้องรีบจวดนะไม่งั้นจะระเบิดนะครับต้องรีบจวดนะต้องรีบจวดนะ
ไอ้แย่แล้ว
ไอ้แบทเอาไปแบทเอาการเพิ่มไป
เฮ้ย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  พี่ไม่ต้องเล่นผมพี่ไม่ต้องเล่นพี่รอดไปก่อน
ขอบคุณขอบคุณ
มันจะระเบิดแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ แล้วมันจะระเบิดตอนไหนอ่ะ
นี่ไง พี่ใหญ่โดนแล้ว
โอ้โอ้
โอ้กี่ใบอ่ะ
โอ้โหได้กล้วย โอ้โหได้กล้วย
ไม่
โอ้
โอ้
พี่ใหญ่ต้องถือกองใหญ่นะพี่
ละรวยจัง
เดี๋ยวนะ
ผมส่งลงมาให้พี่เลย
ออกเกมตอนนี้ได้ไหม
ความผิดแบทนั่นน่ะความผิดแบทนั่นน่ะ
มันเล่นจั่วทุกสีมาให้เลยตอนนี้
อยากเล่นอีกไหมคะ
ยังไงนะคะอ๋อ งั้นไม่ต้องเล่น
พูดจัง
หนูไม่
แบท
ไหวงำงำงำ
แบท
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณยูยะนะคะ
อ๋อแล้วไปแล้วไป
ไป
คุณลีนคุณลีนมือคุณน้อยๆนะเอาไป
โอ้โห โอ้โห เพื่อความตื่นเต้นถ้างั้น
โอ้ยแก้ว
โอ้ยตื่นเต้นสุด
กลับไปก่อนครับ
ขอร้องอยู่สีนี้ต่อไป
จะระเบิดแล้ว
โอ้ยฝากก่อนนะ
ขอบคุณครับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยแบ๊ของดีของดีเอาของฝากไป
โอ้ย
ดึงดึงโอ้ยทำไมต้องเป็นสีนี้
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่า อย่านะ อย่านะ
ไม่เอาไม่เอา
วางดิวางดิ เอา
ดิงดิงดิง
โดนแล้วแบบโดนแล้ว
โดนแล้วแบดโดนแล้ว
โดนแล้ววายโดนแล้วแบบ
พี่อย่าบูบี้ผมดิพี่
รู้จักคำนี้
ต้องตามผมก่อน
ไม่แบทรู้จักคำนี้ไหมกำติดระเบิด
กำติดระเบิด
กำติดระเบิดด้วย
เนี่ยวางระเบิดเอาไว้ คุณ
อ่ะได้นะฟูจังฟูจัง
สีเขียว
คุณจุ๊บในมือดูว่างๆนะฮะ
ไม่ว่างไม่ว่าง
ไอ้คำว่าว่างของเขาคือยังไงนะ
คุณฟูงูก็ว่างเหมือนกันนะคะ
ไม่ว่างไม่ว่างค่ะไม่ว่าง
หน่อยไหม
ไม่ว่าง
มือว่างของจริง
ว่างเหมือนกันนะ
ดู
ชนะแล้วเนี่ย
ฟูจังขอบคุณครับ
อ้าวฟูจะพูดต่อค่ะ ใส่คุณจุ๊บใส่ฟู
แต่คุณเบน
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ไม่ต้องพูด
ฟูจังฟูจังเดี๋ยวผมส่งอะไรไหมนะฟูจัง
คืออะไรอ่ะ
แม่
แบทเราดูมือ
คุณตามอย่า
ทำอะไร
ยัง
ทำอะไรคุณฟุกุทำอะไรคุณฟุกุ
ฟูงูหนูชื่อฟูงู
ฟูงู
ใคร
ใครกันเนี่ยเด็กใครแล้วเนี่ยตอนนี้
ฟูงู
อันนี้ดีกว่าเขียวต่อไป
โอ้ยเปลี่ยนสีเหรอ
มารินมีสีเขียวอยู่ใบเดียวเรามีสีเขียวอยู่ใบเดียว
โอ้โอ้โอ้
และหลังจากนี้ก็จะมีสีเขียวอีกแล้ว
กระติกกระจายในสำรับจะไม่มีเขียวให้ฉันเลยเหรอ
ได้
มาริน
เอาละเอาละเริ่มเล่นแล้ว
ผมว่าวันนี้พี่ใหญ่โดนเล่นโดน
พี่ใหญ่โดนเล่นแล้วพี่ใหญ่โดนเล่นแล้ว
ฉันวางจอยตอนนี้ทันไหม
แม่บอกว่าอยากได้สีฟ้าใช่ไหม
ฮะไปเดี๋ยวโอ้ตีดิ่งตีดิ่งตีดิ่ง ไม่ต้องหัวเราะคุณฟอก
โอ้
มือฉันแข็ง
แล้วว่ะไอ
ดี แบท
เดี๋ยวให้โอกาสเดี๋ยวให้โอกาส
พี่
ไปเล่น
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ความสัมพันธ์จะระเบิดก็วันนี้ละ
เพราะว่าเราไม่เคยมีความแค้นต่อกันนะคะ
อะไร
อยู่ใบเดียว
อะไร อะไร
ตาคุณอ่ะ
เฮ้ย
ตอกติ๊กตอก
ฟูจังเราดูน้อยๆนะเอาไป
ไม่นอนไม่นอน มึงงี้มึงงี้เอาไปค่ะ
อยู่ๆก็โดนเล่น
โอ้โหสองใบ ขอร้องสีเขียวมาบ้างก็ได้ เอาแต่เหลืองมาให้อะไรวะเนี่ย
อย่าอย่า อย่าไปโล
ถึงเวลา
อย่าไปโล
เหยียบโล
Yeah
Take that you
เฮ้ย
I skip you
ดีมีสีม่วงปะ
เหลือสอง
เฮ้ย
เหลือสองไปแล้ว
เฮ้ย
มีสามใบแล้วค่ะ
สามโอเค
แป๊บมีสีเอ้ยไม่ใช่ดิมีสีม่วงป่ะดีมีสีม่วงป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ดีก็ล่วงไปเลย
อย่าทำคุณฟูงู
อ๋อทำไมฟูงูล่ะคะโล
ไม่มี
แต่เราไปเล่นกันดีกว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
What the heck
What the heck
What the heck
ม่วง
สีม่วง
ถามจริง
ทำไม
อ่ะบีกไหมบีกไหมมีการใบนิ่งไหมการห้ามไหม
ฉันว่าฉันน่าจะปล่อยจอยแล้วตอนนี้
เราไม่ได้อยากจะแกล้งนะโลสี
มีแต่มีไม่มี
โอเค
มาไม่มี ฟูจัง
ฟ้าได้ไหม
ฟูจังครับ
ไม่คะ
เรารักกันใช่ไหม
ค่ะเราไม่รักก็ตอนเนี้ยค่ะ
นั่นแหละครับ
ค่ะ สุดๆค่ะ
โยนไก่ให้ คุณมารีนคุณมีสีฟ้าหรือเปล่า
มีสีฟ้าค่ะ
เขาก็ใส่ซื่อ
เดี๋ยว
ฟ้า
ผมไม่มีทางเลือกอ่ะ
โอ้โหโอโดคู่
เรารู้สึกว่าเราเล่นกันเหนื่อยๆกันมาสักพักแล้วนะคะ
คุณฟูกูคุณปาลีเป็นสีฟ้า
รู้สึกเราจะเล่นกันเหนื่อยสักพักแล้วนะคะ
ไม่มีสีอื่นแล้วจ้ะ
มารินมีสีฟ้า
คุณมารีมีสีฟ้า
เอ้า
ไม่มีสีอื่นให้ลงแล้ว
จบแล้วเขามีสีฟ้า
จบเลย
เมื่อกี้ถึงเธอมารินใช่ไหมมารินกลับไปเล่นก่อนนะ
ไอพี่กินไข่ต้มหัวทำ
ไม่คุณตั้มจะกินไข่สองฟองไหม
ไม่
ไม่มีทางเลือก
Why
Why Why Why
คุณฟอก
Why คุณลีนผมไม่คือคุณ
ผมไม่มีทางเลือก
ติ๊งติ๊งติ๊งโอ้
พี่ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน
นี่ก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน
บวกสองทางวง บวกสองทางวง
แล้วมั้งเนี่ย
ยังมีทางเลือกอยู่
มันยังมี
สันติสันติแล้วสันติแล้วตอนนี้
ยังอยากรักกันหลังจากจบไลฟ์กันไปค่ะ
อยากรักกันใช่ไหมคะอือหือ
ทำไม
เรารักกันไหมคะ
ทำไมเรา
รักกัน
ไม่แล้วแต่ละคนน่ากลัวมากเลยค่ะขอบคุณ
ใช่ไม่พี่ไม่เล่นหรอกพี่ไม่เล่นหรอก
ตีดิงตีดิงตีดิง
ยัง
โอ้แย่เหรอ
อ๋อยัง
ผมไม่มีทางเลือกแต่เรารักกันใช่ไหมคะ
ต้องรีบแล้วครับต้องรีบแล้วก่อนที่จะระเบิดครับ อย่ายื้อครับอย่ายื้อครับ
โอ้
คุณมาลีเล่นคุณมาลีเล่นคุณมาลีเล่น
โอ้ยไม่มีทางเลือก
ไม่มีทางเลือกกันเลยวะ
อ้าว
ฟูจังฟูจังเล่นต่อฟูจังเล่นต่อฟูจังเล่นต่อ
ไม่ อย่า
โอ้โหโอ้โห
ขอโทษค่ะไม่มีทางเลือก
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
ห้ามเล่น
ขอบคุณครับ
ไม่เอาคุณบอก
เฮ้ยทำไมตอนนี้มันดัง
โอ้แล้วกล้วยด้วยโอ้ย
กำไดใครก่อกำไดจะไม่ถึงตัว
ไป
ใครก่อกำ
ไว้
จะกำได้กำได้ติดจะลวด
ไปนี่มันจังอ่ะ
เรียบร้อย
จุ๊บโด
เรียบร้อย
จุ๊บโดน
โอ้ได้กล้วยด้วย
โอ้โห เยอะขนาดนี้
ทุกคนมีสีม่วงเหรอคะเอามีสีฟ้า
เอาฟูจังเล่นต่อ
อ๋อ
พี่
เอา
เอาคนอื่นเล่น
โอเค
พี่ให้ผมได้เล่นบ้างเถอะ ไม่ได้ชาลินอ๋อเอา
ไม่มีหรอก
ภูเขาเราอ่ะ ภูเขาเราอ่ะ
เอา
เฮ้ย
เล่นระเบิดเลย
เล่นระเบิดเลย
อันนี้ไม่ใช่คำขู่แต่ว่าถ้าไม่มีสีมารินมารินจะโอเค
นั่นแหละครับ
มารินจะลงใบนี้
อีแก้ว
ชีวิต
เราไม่มีทางเลือกอ่ะ
คุณชาลีนคุณชาลีนคุณชาลีน
ค่ะ
ระหว่างผมกับคุณใครจะโดนระเบิด
ไม่เราจะไม่โดนเราจะไม่โดนเราจะ
เราจะไม่โดน วนไปหาเขา
รอบนี้นะไอ้รอบนี้แป๊บเดียว
ผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
ผมไม่รู้นะ
ไม่เกี่ยวดึกเอครับ
ไม่เกี่ยวดึกเอสวะ ทุกคน
ดูดิไพ่เต็มมือยังไม่มีสีเลย
ตั้มอย่าบอกนะว่า
ใช่ครับบิงโก
อีกแล้วเหรอ
มีใครอยากสลับที่ไหมครับ
อย่างอ่ะ
ครับ
เริ่มคอนเทนต์กันดีกว่า
แหมเป็นคนชอบเล่นคอนเทนต์นะเนี่ย
จั่ว
คอนเทนต์กันดีกว่า
เรามีแต่อันเนี้ย
เอากลับไป
อ๋อ
เราไม่จะอันเนี้ย
ให้ยา
ไอ้ยาสีแงแกไอ้ยาสีแงแก
ตื่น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 แวยา
โอ้ยไพ่หลุดมือ
ติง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 
เฮ้ยคุณมารินเราไม่มีทางเลือกอะ
พี่ใหญ่ทำลายน้องเล็กได้ไง
ไม่นะ
เราไม่มี
พี่น้องหักหลัง
โอ้พี่ไม่มีทางเลือกอ่ะพี่ไม่มีทางเลือกอ่ะ
คุณฟูงูผมไม่มีทางเลือก
ไม่มีทางเลือก คือจินก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน
เดี๋ยวใจเย็นนะผมไม่มี
เดี๋ยว คือจะบวกสองกันทั้งวงกันนะเมื่อกี้
บวกสองกันทั้งวง
เราไม่มีทางเลือก
คุณยังไงก็ไม่รู้
เราไม่มีทางเลือก
ตอนนี้เริ่มอยากถามสำนักการ์ดแล้ว
ตอนนี้คุณจุ๊บมีทางเลือกหรือยังคะ
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีทางเลือกอีกแล้ว อย่านะ
เหมือนเดิม
อย่านะ
คือสภาพตอนนี้คือแบบถามสำนักการ์ดนิดนึงมันเป็นอะไรกับเลข9มาให้กูเดี๋ยว ในมือมีแต่9
ทางนี้มีแต่6
ช่างมันเลย
6แล้วก็เช็ด6 6 6แล้วยังโอ้โอ้โอ้
เอากลับไปเอากลับไป
โอ้โอ้
หน้าหน้า
โอ้โอ้ไอ้นี่นี่นี่ไปเลยดีกว่า
ขอย้อนกลับหน่อยขอย้อนกลับหน่อยขอย้อนกลับ
โอ้โหคูณสองด้วยโอ้คูณสองด้วย
ตื่น
เด็กดิ
เด็ก
ไม่มี
โอ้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 
เต็มมือ
แล้วคนต่อไปที่จะลงคือฟูงูค่ะเนื่องจากไพ่เขาเยอะมาก
ไม่เป็นไรนะชาลี
เพิ่งรู้ว่าระเบิดมันวางซ้อนกันได้
โอ้โหกล้วยด้วย
ไม่เป็นไรนะชาลีแค่8ใบเอง
เดี๋ยว
อยู่ๆก็กลายเป็นคนรวยไพ่
มารินจังครับ
ค่ะ
เอาแย่
ผมไม่มีทางเลือกอ่ะ รักนะ
ติดิงติดิงติดิง
ปกติมันจะมี2ทางนะคะแต่ว่าไม่ใช่กับ
คุณแบทคุณแบทอยากได้สีอะไรคะ
อยากได้สีฟ้าเป็นพิเศษครับ
พอดีไม่มีอะค่ะ
เป็นการถามที่น่าเกลียดมาก
การถามที่รู้คำตอบอยู่แล้ว ว่าคุณไม่มีทางเลือก
เพราะว่าเราจะเป็นคนพาล
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่
ผมอ้าว
ไม่จะให้
ผมขอสีฟ้าเดี๋ยวนี้คุณแม่ตามใจปรารถนาน้องคนนี้ที
ตามใจพัฒนาน้องคนนี้
แบท
ว่าไง
มันต้องลงเขียวก่อนวะ
ไม่มี
คุณจุ๊บไม่มีเขียวคุณจุ๊บไม่มีเขียวเขาไม่มีเขียวใช่เขาไม่มีเขียว
มารินก็ไม่มีเขียว
วางหน่อยดีกว่า
นิดเดียวนิดเดียว
พี่มีสีฟ้าแค่ใบเดียวแบทแต่พี่ไม่สามารถลงได้เพราะมันบังคับให้ลงเขียวก่อน
มีแต่เกลือค่ะ
มีแต่เกลือ
การจองเวรจะเกิดขึ้นต่อไป
คุณ Miharu
ครับ
ต่อ Yes sir ไปม่วงต่อ
ไม่มีมีเยอะค่ะไพ่เยอะมากเลย
มือเลยว่าฟูจังผมอยากแบบผมอยากได้การ์ดตรงฟูจังนั้นไปจังเลย
เอาไปสิไม่มีอะไรเลยเอาไปเลยค่ะ
ม่วงต่อไปม่วงต่อไป
เฮ้ยเขามีสีม่วงด้วย
แต่เขา
ไม่มีสีเขียวเขาไม่มีสีเขียว
เขาไม่มีเขียว
นี่เปลี่ยนเป็นเขียว
ไม่ให้ม่วงไม่ให้ม่วง
เรื่องของคุณ
อ้าว
เขาไม่มีเขียวเขาไม่มีเขียว
ให้เล่นให้
ได้อยู่
ไอ้แก้ว
คุณจุ๊บคุณกับผมคุณ
วันออนวัน
วันออนวันแล้ว
คุณกับผมอ่ะคุณกับผมเนี่ยแหละ
มีให้เลือกมีให้เลือก
อะไรครับ
ฟ้าม่วงเขียวเลือกเอา
ม่วง
เอาเขียวเหอะ
ม่วงฟ้าม่วงเขียวเลือกเอา
ได้เลยพี่ผมได้หมด
สีฟ้าได้สีฟ้าได้
ไม่น่าจะจบอยู่แล้ว
ผมว่าเราแตกพ่ายแล้วแหละ
มันไม่น่าจะจบอยู่แล้ว
เขาไม่มีฟ้า
ไม่สีฟ้าแต่คุณฟองมี
ไม่มีอ่ะ
ไม่พี่ไม่มีฟ้าดีกว่า
เกิดผมก็ไม่มีไง
เอาก็ไม่มี
จบเลยฮะ
เอาเลขตรง
ไม่มีเลยมีสี่
บอกแล้วเขาไม่มีสีม่วงแต่เขาเลขสี่
คือขอพูดอย่างหนึ่งเลข9 4ใบติดอยู่ในมือไม่สามารถเอาออกได้แล้วก็เลข1อีก2ใบติดอยู่ในมือ
สภาพเถอะ
เอาแล้วให้ผมสลับอย่างนี้ไม่มีดิจ้านายจ้า
เปลี่ยนเองไม่มีเอง
ทุกคนวางมือแบบสบายมากแต่ขอเปิดสงครามแล้วกันนะ
อ๋อเริ่มที่ฟูงูเลยใช่ไหม
ไม่มีทางเลือก
อ๋อเริ่มสงครามที่ฟูงูเลยแล้วกัน
มันไม่มีทางเลือก
ถ้าเขาเริ่มมาแล้ว
เริ่มเปิดสงคราม
ประเด็นคือผมไม่มีม่วง
เริ่มเปิดสงคราม
ไม่มีด้วย
มีบวก2 3ใบแต่ผมมีบวก2 3ใบ
สีอื่น
เปิดสงคราม
ทุกคน
เปิดสงคราม ระเบิดสงคราม
ระเบิดสงคราม
อุ้ย
ระเบิดสงคราม
แบท
ครับพี่
พักก่อนนะ
ติ๊ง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 
เปิดสงครามแล้วเขาเปิดสงครามด้วยแล้ว
เปิดสงครามกันแล้ว
นี่มันสงครามพี่น้องชัดๆบอกไว้ก่อนเลย
ไม่แบทนี่เขาเรียกว่าสงครามเย็นแชร์กันไม่หยุดเลย
สงครามกลางหมู่
เย็นจริง
อุ้ย
สีอะไรอ่ะโอ้
โห
โอ้
ใช้ทำไมกันนะ
แล้วเป็นเล่น
แล้วผมก็ไม่มีฟ้าไง
คุณฟูงูแบบเปิดสงครามแล้ว
ผมเป็นผู้โดนสงครามเขาไม่ใช่ผู้โดนสงคราม
คนเปิดสงครามก่อนไง
ผู้โดนสงคราม
มันพออย่างนี้ไงล่ะ
ไม่มีอยู่จริง
มาแล้ว
เรียกว่าไงในเมื่ออยู่แบบเป็นสุขไม่ได้ก็ก่อสงครามไปเลยแล้วกัน
โอ้ย
ยื้อเวลายื้อเวลา
ยื้อเวลาการจะก่อสงครามคุณฟูงูต่อ
ไปเอว
เอา
โอเคกาชาดีกว่า
โอ้
ก่อสงคราม
โอ้ขอบใจที่ให้ม่วง
เฮ้ยเดี๋ยวม่วงอีกแล้วเฮ้ยสีเหอะพอขอร้องเลย
เฮ้ยคุณมา
โอเคขอบคุณครับ
คุณมาลีไม่มีม่วง
อ๋อ
มันมีม่วงใช่ใช่
เขาไม่มีม่วง
ตัวใหม่แล้วนะ
ไม่เขาไม่คุณไม่มี
ก็ไม่มีไง
คุณมาลีไม่มี
ตัวใหม่แล้วนะ
ผมก็ไม่มี
ตัวใหม่แล้วด้วยเขาพูด
ใจเย็นนะ
อีกแล้ว
อย่าเพิ่งจบนะใจเย็นนะคุณมาริน
ไม่รู้
ผมยังมีการ์ดบวก2 3ใบอยู่ให้ผมได้เล่นเถอะการ์ดบวก2 3ใบให้ผมได้เล่นเถอะ
ไม่มีเขาไม่มีเหลือเขาไม่มีเหลือ
ดูเหลือหนึ่งแล้วเหมือนกัน
ไม่ได้
เอาแล้วก่อสงครามต่อ
ก็สงครามอีกแล้ว
พี่ก็ไม่มีไง
ทางนั้นนะครับ
งั้นเรามาต่อให้
อ๋อ
ผู้ถูกสงคราม
โอ้
โดนสงคราม
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมฟูจังไม่มีม่วง
อ้าวคุณบาลีก็ไม่มีม่วงโอ้แต่เขามีระบบ
เขาลงทับวอมาแล้ว
ทับวอ
ทำไมมันต้องเป็นเหลืองไม่เข้าใจ
เหลืองเร็ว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 
Why I can do some shit? I can do some shit.
ไม่ต้องเล่น
โอ้
สงครามจะ
เดี๋ยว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 
ทำไม
รีบไปดีกว่า
ทางเลือก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวนะแล้วมันวนกลับมาไว้อะ
ชนะดีรออะไรอ่ะ
โอ้ยแล้วก็จบแล้ว
ไม่จริง
คือวันนี้เอาคนแก่มาแกงใช่ไหมเขียวเนี่ย